หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติยืนยันต่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ระบุจัดทำงบประมาณปี 2558 ด้วยความโปร่งใส เน้นกระจายรายได้ไปยังภูมิภาคทั่วประเทศ นายพรเพชรวิชิตชลชัย นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย และนายพีรศักดิ์พอจิต เข้าพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นประธานและรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก่อนการประชุมนัดแรกจะเริ่มขึ้น โดยประธานสนช.ยืนยัน พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ แม้ว่าสถานะขณะนี้ยังไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริง แต่สนช.จะเป็นองค์กรที่สร้างกฎหมาย ยึดหลักนิติรัฐ นิติธรรม เพื่อดำเนินการไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ด้านนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานสนช.คนที่ 1 ระบุ พร้อมทำงานร่วมกับประธานและรองประธานสนช.ด้วยความซื่อสัตย์ โดยจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางบัญญัติกฎหมายเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ คืนประชาธิปไตยที่แท้จริงให้กับประชาชน ขณะที่การประชุมสนช.นัดแรกเริ่มขึ้น โดยประธานสนช.ยืนยันในที่ประชุมว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา พร้อมทั้งให้สมาชิกทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนก่อนทำหน้าที่ และขอความร่วมมือให้เข้าร่วมประชุมทุกครั้งเพื่อประโยชน์ของประเทศ ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.พร้อมคณะแถลงการจัดทำงบประมาณในปี 2558 วงเงิน 2.575 ล้านล้านบาท ต่อที่ประชุมสนช.โดยเตรียมนำแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 9 10 และ 11 มาศึกษาข้อบกพร่องเพื่อนำมาแก้ไขและพัฒนาจัดทำงบประมาณปี 2558 ขณะที่การทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจจะไม่เน้นรายปี และควบคุมงบประมาณให้อยู่ในวินัยการคลัง โดยทุกกระทรวงทบวงกรม จะเน้นการพัฒนาแบบบูรณาการร่วมกัน พร้อมกระจายงบประมาณไปยังภูมิภาคทั่วประเทศ ส่วนด้านยุทธศาสตร์ประเทศต้องทำควบคู่กับภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม โดยต้องมีโรดแมพที่ชัดเจน เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ทันตามเป้าหมายภายในระยะเวลา 1 ปี หัวหน้าคสช.ยืนยันด้วยว่างบประมาณปี 2558 จัดทำด้วยความโปร่งใส ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสำคัญ